วันนี้ผมมาเร็ว 8:47 นาที นะฮะบางทีเขาไม่อยากเอาเกลือมาแลกกับขี้หมา <laughs> อย่างนี้เมื่อวานนี้พี่ณวัฒน์ก็ร้องไห้หลายรอบ <laughs> แต่ ไปกลับไปดูคลิปกันใหม่นะตอนแถลงที่ว่าร้องไห้เช็ดน้ำตาเนี่ยมีน้ำตาจริงหรือเปล่า <coughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นการแสดงหรือเปล่านะฮะ แต่จากตรงนี้เนี่ย ผมเป็นความเห็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะ นะอย่าว่าอะไรกันนะณวัฒน์เขา acting เนี่ยมาแล้วพี่ฝนนะฮะ <laughs> คืออย่างนี้ ผมพูดตั้งแต่วันแรกเลยที่เห็นคลิปเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณณวัฒน์ ใช้คำ ภาษาอังกฤษ กับกริยามันไม่ถูกต้อง นะฮะ โอเคเรื่องที่คุณณวัฒน์ทำอ่ะ มันเรื่องที่ถูกต้องตรงที่ ไม่ให้เขาทำคลิป ถ่าย การพนันออนไลน์ในประเทศไทยเรื่องนี้ถูกต้อง นะฮะแต่วิธีการที่คุณณวัฒน์ไปพูดกับ นางงามทั้งหมด ในห้องประชุม แล้วมีการบันทึกเสียง มีการไลฟ์ มันไม่ถูกต้อง นะอย่างเช่น คำว่า shut up พูดไม่ได้เลย ผมกับเพื่อนเนี่ย ผมกับเพื่อนฝรั่งเนี่ย ผมยังไม่ใช้คำว่า shut up เลย เพราะมันเป็นการไม่ให้เกียรติ นะฮะ คุณอาจจะพูดกับหมาได้ shut up แต่พูดกับคนไม่ได้นะฮะ คุณอาจจะเห็นในหนังเอ้ยแม่งก็ฝรั่งแม่งก็พูดกันแต่มันเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพ อ่ะถ้าเป็นภาษาไทย หุบปาก คุณได้ยินรู้สึกยังไงอ่ะ กับภาษาอังกฤษ be quiet please มันมีคำว่า please อันนี้ผมขออนุญาตนะผมก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษมากแต่ว่า ก็พูดได้ นะฮะภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่ได้ดีเท่าบอสณวัฒน์ แต่ผมก็พูดได้ขอข้าวกินได้กินข้าวกับฝรั่งได้แต่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบ คุยขั้นธุรกิจชั้นสูงหรือ announcer speech ได้เป็นแบบชั่วโมงชั่วโมงมีศัพท์แสงที่สวยงามแต่ผมว่าคำอย่างคำพื้นฐานเนี่ย คำว่า shut up เนี่ย ผมไม่เคยใช้เลยผมเนี่ยกับเพื่อนที่เป็นต่างชาติผมยังไม่ใช้เลยวันที่ผมเห็นคุณณวัฒน์พูดผมว่าโอ้แรง ผมยังนึกใจว่าเฮ้ยแรงว่ะแล้วไอ้นึกใจเฮ้ยนี่มันไม่ใช่มิสแกรนด์นะเว้ย นี่มันมิสยูนิเวิร์สนะเว้ย คุณก็รู้ว่าระดับเวทีมันต่างกัน หรือ ลักษณะการขาย Entertain Present เนี่ย Product มันต่างกัน Miss Grand มันอีกอย่างหนึ่ง ทีนี้ ก็ไม่ได้ตำหนินะฮะก็ขอว่าเป็นมุมมองจากคนนอกแล้วกันคิดว่าถ้าจะฟ้องผมก็คงจะไปขึ้นบนศาลว่าผมเตือนด้วยความหวังดีผมก็ติเพื่อก่อนะฮะ ถ้าเรายังเมื่อวานนี้ผมก็พูดไปแล้วถ้าเรายังติดความเป็นมิสแกรนด์อยู่เนี่ย ปัญหาบางอย่างควรจะหาคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาแล้วก็คนที่พูดจาอลุ่มอล่วยได้ดีกว่าโดยรับข้อมูลจากเราว่าให้เราต้องการให้เขาทำอะไรแล้วให้คนนั้นเป็นคนพูดแทนเราดีกว่านะฮะพอเมื่อวานนี้หลายละคือไอ้วันที่แกพูดเนี่ย หลายคำมันใช้ไม่ได้ฮะกับนางงามซึ่งเป็นนางงามต่างชาติด้วย ภาษามันสำคัญมากเจอ shut up เข้าไป คำเดียวเนี่ยผมว่า คนที่เป็นเพื่อนนางงามด้วยกันเขาก็ต้องรู้สึกไม่พอใจเพราะเกียรติและศักดิ์ศรีเขาเท่ากันเขารู้สึกว่าอ้าวมึงพูดกับเพื่อนกูอย่างนี้ได้ไง เขามีปัญหา อะไรอึดอัดใจเนี่ยเราเป็นเจ้าบ้านเนี่ยเราต้องปล่อยให้เขาพูดก่อน พูดไปประมาณหนึ่งแล้วเราก็ สวนเข้าไปคำเดียวฮะ please ได้โปรด please be quiet ในลักษณะการพูดแบบนี้ please be quiet หรือ be quiet please เนี่ยมันก็เขาก็เข้าใจแล้วว่าช่วย เงียบแป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะตอบให้เธอฟังเดี๋ยวฉันจะพูดให้เธอฟังแต่ถ้าคุณใช้คำว่า shut up นะนั่นคือมึงตบโต๊ะ หุบปากไม่ได้ มันไม่ได้นะฮะเรื่องนี้ แล้วผมก็ไม่รู้นะว่าคุณระหว่างคุณลาอูโรซากับคุณณวัฒน์เนี่ย ในเรื่องรายละเอียดพูดการถือหุ้นหรือการถือลิขสิทธิ์เนี่ยผมก็ไม่รู้กับ JK อะไรมันมีรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งไม่ไปลงลึกเรื่องรายละเอียดพวกนี้ว่าเราไม่ได้อยู่ในวงการนางงามแล้วเราก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเขาแต่เพียงแต่มองว่า คุณณวัฒน์ทำลายเวทีตัวเองไปแล้วนะครับ ได้ทำลายเวทีตัวเองไปแล้วหรือว่าถ้าคิดว่านี่จะเป็นทำการเป็นทำดราม่าเพื่อให้ Miss Universe เป็นที่สนใจอะไรก็ตามแต่เถอะแต่ผมบอกได้เลยว่า Product มันไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเมื่อวานนี้ที่แกก็ออกมายืนพูด บนเวทีอีกรอบหนึ่งมาขอโทษบนเวทีอีกรอบหนึ่ง ผมมองว่า ผมเริ่มแยกไม่ออกแล้วระหว่าง Miss Grand กับ Miss Universe ไม่รู้นะฮะว่านี่จะเป็นปีเดียวที่แกจะได้จัดหรือเปล่าหรือถ้า Miss Universe ตกต่ำก็คงอาจจะต้อง เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วทีเนี้ย2 Product นี้มันจะอยู่ด้วยกันได้ไหมระหว่าง Miss Grand กับ Miss Universe นะฮะก็มันอาจจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งไปเพราะมันจะเริ่มซ้ำรอยกันละเหมือนกันละนะฮะ คุณเคยเห็นไหมล่ะที่ มีจะเรียกว่า CEO ดีไหมอะ หรือผู้จัดอะต้องขึ้นมายืนขอโทษบนเวทีอะ คือซีน <coughs> บนเวทีซีนมันเวลามันออกช่องออกอะไรมามันควรจะเป็นแสงให้กับตัวนางงามมากกว่าไหมมากกว่าที่จะเป็นผู้จัด นะฮะ ไม่ไหวฮะ ระดับไหนเขาก็ไม่ใช้คำนี้ค่ะนอกจากคุยพูดด่ากันอ้าวเห็นไหมพี่สุพรรณีมาบอกจริงๆนะฮะ shut up ไม่ใช้ผมกับเพื่อนผมยังไม่ใช้เลยนอกจากจะเล่นกันแกล้งกันด่ากันเล่นๆอย่างเงี้ยจะใช้อันนี้ก็งงนะไม่น่าเชื่อนะฮะแล้วก็ ผมว่าไม่ work ไม่ work นะไม่ work มายืนกล่าวขอโทษต่อหน้านางงามแล้วแฟนนางงามมินิเวิร์สทั่วโลก คืออันเนี้ยผมบอกตรงนะคุณณวัฒน์คุณทำให้ประเทศไทยเป็นที่น่าอับอาย อับอายจริงๆไม่ควรเนี่ยอยู่เฉยๆดีกว่า ไปขอโทษตอนแถลงข่าวจบ บนเวทีไม่ต้องไม่รู้ใครเป็นคนคิดนะซีนบนเวทีเนี่ย นะฮะ ไม่ผมว่ามันไม่เหมาะกับความเป็น Miss Universe นะฮะแล้วมันทำให้ เวที Miss Universe เนี่ยดู ถูกด้อยค่าและราคาถูกลงไปเลย ถูกลงไปเลยเพราะต้องยอมรับว่า คุณไปยืนพูดบนเวทีแล้ว ภาษามันก็ไม่ได้ เอาคุณไปฟังกันเองแล้วกันนะ ผม ไม่อยากจะไปพูดอะไรมากเดี๋ยวแกจะมาฟ้องผม <laughs> เดี๋ยวอยู่ดีๆทุกคลิปทุกไลฟ์ไม่ดังแม่งมาดังไลฟ์เนี้ยมีคนตัดเอาไปบอสบอสดูสิไอ้หนวดนี่มันนินทาบอสมันด่าบอสน่ะโดนอีกแม่งมาดังคลิปนี้ <laughs> อ่ะนะฮะก็ฝากเอาไว้ เราคนไทยก็จะได้มีคือว่าเผื่อใครไม่ทราบนะว่า คำไหนมันเซนซิทีฟนะเราก็จะได้รู้กัน แล้วเราก็ไม่น่าอยากจะเชื่อนะว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้นะ เอ้ย ชีวิตคนเรานี่ถ้ามันดราม่าไปทุกอย่างมันก็ไม่ไหวนะมันเหนื่อยชีวิตนะฮะ โอเค 9:50 น.แล้ว <laughs> ก็ใคร เป็นเพื่อนเป็นญาติก็เตือนกันหน่อยนะฮะ ไม่รู้เตือนได้หรือเปล่า ภาพตอนที่หนีหมอออกจากโรงพยาบาลนี่แม่งเด้งขึ้นมาในหัวไง แต่ที่แน่ๆเลยคืออะไรรู้ไหมคือภาพตอนที่ไปยืนทวงตังกันจอมพลัง 50,000 บาทเนี่ย แม่งขึ้นมาในหัวเลยอ่ะ คือคนดีๆเขาไม่ทำกันนะพี่บอสพี่บอสณวัฒน์ไม่ควรทำอ่ะ นะฮะ บริจาคให้เขาไปแล้วก็ให้เขาไปเลยแล้วไปสร้างความลำบากเขาอีกว่าต้องกำหนดว่าเงินต้องเอามาจากมูลนิธิเท่านั้นถ้าเอามาจากคุณการคืออันเนี้ย ไม่ใช่ละ อันนี้คือป่วน จะมาอ้างว่าผมรักความถูกต้องนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วพอผ่านมาเนี่ยฮะ เพิ่งผ่านมาอาทิตย์กว่าๆใช่ไหมก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะคุณก็ไปจำกัดความกันเอาเองว่ามันเวรใช่เวรกรรมหรือเปล่า <laughs> เอ้ยคนเรา ในยุคนี้นะฮะอะไรที่ไม่เคยว่าจะคิดได้เห็นเราก็ได้เห็นนะฮะ ใครจะคิดนะว่าเวที Miss Universe ที่สมัยผมเด็กๆหรือตอนผมวัยรุ่นเนี่ยแม่งเป็นเวทีที่แบบเป็นเวทีที่ดูแพงมาก ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งมันจะมีเป็นอย่างนี้ได้ ไม่น่าเชื่องง ทำไปได้นะฮะ ถ้าปีหน้าเขายังปล่อยให้คุณณวัฒน์ทำอีกผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็แล้วแต่เขาแล้วกัน มันเป็นเวทีเขาเป็นแบรนด์ของเขานะฮะก็จัดการกันเอาเอง อ่ะ โอเค